คิเอซ่าไม่ได้ร่วมเดินทางมาพรีซี ทัวร์กับลิเวอร์พูลนะครับ มีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า เรามาฟังจากปากของคุณ romano เองเลยนะครับผม Chiesa is not in Liverpool squad for the pre-season tour, so Federico Chiesa is expected to leave นะครับผมเฟเดริโกเนี่ยไม่ได้มาร่วม pre-season tour กับลิเวอร์พูลด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเคสของเขาเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าอาจจะต้องออกจากอาจจะละทิ้งสโมสรไปนะครับ As I told you, Federico loves Liverpool, the fans, the teammates, the manager, the city. He loves Liverpool Football Club นะครับเฟเดริโกเนี่ยรักในลิเวอร์พูลมากนะครับ รักในแฟนส์นะครับ เพื่อนร่วมทีมนะครับ manager แล้วก็เมืองเขารักทีมนี้นะครับ But he need to play to go to the World Cup แต่ว่าเขาอะจำเป็นต้องได้ลงเล่นนะครับ เพื่อที่จะได้ไป World Cup นะครับผม 2026 if Italy will qualify, of course ก็คือถ้าเกิดว่าอิตาลีเข้ารอบได้นะครับ But to be part of the squad is really important for him to play ดังนั้นเนี่ยการที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติอิตาลีเนี่ยมันสำคัญมากสำหรับเขานะครับที่จะต้องได้ลงเล่น And so Federico Chiesa expect to leave with the Italian clubs นะครับดังนั้นเนี่ย Federico เนี่ยก็มีการคาดหวังว่าจะต้องไปอยู่กับทีมจากอิตาเลียนนะครับ อิตาลีนะครับ Attentive to his situation for these final 40 days of summer transfer windows นะครับผม ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เขาควรจะได้ย้ายภายใน 40 วันก่อนที่ตลาดจะปิดนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเฟเดริโก เคียซ่านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ